เฮ้ยเจอโก โก
นี่ตั้งชื่อแล้ว
โก
กูเพื่อนมึงไง โคตรแหลกอะ
โกคะแนนกูยังไม่ถึง
โคตรแหลกอะโอ้โหโอ้โหแม่งก็โดนซันแดกแล้วเอาไมแม่งแหลกได้ขนาดนี้วะ
แม่งมีคนชื่อเอ้ยโกสอง มีโกสองด้วย
เฮ้ยทำไมกูเดินบ้าๆบะเบบ
เออโกแม่งฆ่ากู
มึงชื่อว่าอะไรเบบ
ชื่อนี้คิดนาน
ฮะ
ชื่อนี้คิดนาน
ชื่อนี้ซิดนานโอ้โหโอ้โห โอ้โห
อุ้ยสันสันสั้น
โอ ยเออกูโดนซันแดกเมื่อกี้ เกิดมากูโดนซันแดกเลย
สันไบเลยสัส ตัวแม่งใหญ่กว่าบ้านเลย
ชื่อนี้ซิดนานอยู่ไหนวะ อย่าแย่งจุดก็อุ้ย
แม็กมาซ้ายล่างนี่
อืม สายล่าง สายล่างโอ้โห โอ้โหโอ้โหไม่ได้ละไม่ได้ละ กูไปละกูไปละกูไปละ กูไม่ยุ่ง กูกำลังมาสายล่างอยู่
โอ้ชื่อจีน
กูเจอคนชื่อจิกูเจอคนชื่อไอ้บ้าด้วยว่ะ เฮ้ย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  โอ๊ยนั่นไงโดนแดก
อย่ามากระตุกตอนนี้เลย
โหแล้วกูก็เกิดใหม่เนี่ยนะโอ้
แล้วแม่งแรนดอมไหมการเกิด อยากจะแดกกู้
มึงอยู่ไหนเนี่ยแบบ
ข้างล่างเลยเราว่าข้างล่าง
สายล่างหรือว่าอะไร
ข้างล่างเลยไม่ต้องซ้ายล่าง
มึงวนเวียนอยู่ข้างล่างอะ
โอ้โหข้างล่างแม่ง
เฮ้ยกูเจอโกสองว่ะ
ก็ตายแล้วนะ โอ้โหตรงนี้
โกสองอยู่บนสุดอะ
เออกสองอยู่ก็อยู่ข้างขวาสุดเลยอ่ะก็อยู่ขวาสุดเลยอ่ะจุดบาน
เดี๋ยวกูไปหากูไปหา ชิบหายแล้ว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 
อิ่มอิ่ม
อย่ากินกูนั่นไงโดนแดกแล้ว เดี๋ยวกูไปหาทางขวาสุดดีกว่า กูไม่กินจุดแล้วเอ้ยกูเจอโกแล้ว
กูอิ่มแล้ว
เยสโกแม่งแยกเป็นสามตัวเฉยว้ากูจะโดนไต้หวันกินไม่นะ
ไต้หวันเฮ้ยก็อยู่ขวาล่างว่ะ
ไม่นะอุ้ยอุ้ยหิวกูหิวหิว เล่นตัวเล็กก็ดีแม่งผิว
เออไม่ต้องขึ้นตัวใหญ่
เออกูไม่ตัวใหญ่กูเล่นตัวเล็กอะ
แต่กูตัวใหญ่ไปแล้ว
ก่อกวนชาวบ้านเล่น กูเจอไอ้บ้าอะ เบฟอยู่ไหน ทางขวาสุดเหรอ
อืม
เฮ้ยกูมาแล้ว
ขวาล่างเลย
เออกูอยู่ขวาล่างแล้ว กูอยู่ขวาล่างสุดแมปเลยเนี่ย มาหากูดิ
แป๊บนึง
อย่ารีบนะ <laughs> โอ้ยไอ้เหี้ย <laughs> ชื่อเหี้ยมาก ไอ้สัส
อุ้ยลองขึ้นมาข้างบนนี่อิ่มเลย
กูตบแม่งเลย
เฮ้ยแม็กยา
นี่นี่นี่ไอ้เขียวไอ้เขียว กูต้องแดกแม่งให้ได้ไอ้เขียวเนี่ย โอ้ยมึงชิดมุมมึงชิดมุมมึงชิดมุม เฮ้ยเบฟเบฟเบฟดัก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  ดักดักไอ้สัสกูต้องอุ้ยยิบหายแล้วกดผิด อุ้ย
อู้แม็ก
<laughs> เบฟกินแม่งดิ แบ่งตัวกินแม่งเลย เบฟ
ไปความปลอดภัยอุ้ยตัวใหญ่
เพื่อกู เฮ้ยเอ้าโอ้โหเบฟมึงรีบหนีเลยซันกำลังมา พร้อมกับ
เทพเจ้า
มหาอำนาจของใหญ่ยักษ์ เบฟมึงแบ่งตัวมาให้กูเร็วแบ่งอย่ากินกู มึงกินกูทำไม
โอ้โหโกสองไม่ขึ้นอันดับ
กูจองแม่งอันดับ8ละ
โกสองโกสองไม่อยู่ตรงกูเนี่ย
มึงอยู่ไหน
สายสุด
สายสุดอ่ะเดี๋ยวกูไปหา เฮ้ยเบฟมึงรีบหนีเลย คนจีนกำลังมา <laughs> ที่สี่มันมาแล้วโหที่สี่แม่งตัวโคตรใหญ่อ่ะ
สกินนะ
เอ้ยแม่งแหลกแม่งแหลก
เออเมื่อกี้เห็นผิด
แดกจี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 แม่งแหลก ชิบหายแล้วบิช
I am
บิช
I
บิช
I
บิชจะกินกูบิชบิช
I am God เฮ้ยกสองตกอันดับแล้ว
อย่าแบ่งตัวกินกู อย่าแบ่งตัว อย่าแบ่งตัวขอร้องนั่นไงเรียบร้อย
มึงเอาคะแนนให้ขึ้น300อ่ะ มึงตัวใหญ่เลย เฮ้ยกูเจอชื่อจีนได้ไหม
แม่งแหลกๆนะเนี่ย โอ้โหแม่งกูวาร์ปได้เลยอะ
บิช
เอาบอแม่งเขาชื่อเอาบอ
เฮ้ยกูหา
มึงอยู่ไหน
อยู่แถวๆกลางๆโอ้โหตัวจีน
มึงลงมาขวาสุดดิ
กินคนชื่อบิดไปแล้ว กลางใบ
ขวาล่างขวาล่าง
กูแยกตัวดีกว่าผิว มีนาซีด้วย กูตายแล้วไหม
เกิดใหม่แล้วมาหากูที่ขวาล่าง
กูปล่อยเมาส์แล้ว
ทำไมวะ
ให้แม่งไปเอง
<laughs> ดูชื่อกูด้วย ดูชื่อกูด้วย
ดูชื่อกูด้วยไหม ไม่ธรรมดาเฮ้ย
เย้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบฟอย่าโอ้โหอย่าเข้ามาหากู
ไอ้ตรงนี้ดิ
เบฟเบฟนี่ดูดูไล่ฆ่าแม่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ละไม่ละไม่ละ
แม็กแบ่งตัวไหม เอาตัวให้กูแดกซะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เหลืองเหลืองเนี่ยเย้กูแดกเหลืองเหลืองได้แม่งแหลก อุ้ยอุ้ยไต้หวันมาไต้หวันมา
แม็กมึงหายไปไหนวะ
กูกินจุดอยู่มึงอย่าแหลกนะมึงวิ่งเข้ามาหากูนะ เอ้า <laughs> วิ่งเข้ามาหากูทำไมวะ
โคตรพ่อโคตรแม่แหลกเลย เอ้ากูตายสองรอบแล้วเนี่ยแจกไก่สองตัวแล้ว
อยู่ดีวิ่งเข้ามาหากู หิวก็ไม่บอก เฮ้ยกูเจอโกว่ะกูเจอโกว่ะ
ก็ไปแล้วไป ขวาแล้วไปขวาแล้ว
ฮะขวาล่างอ่ะ ได้เพื่อน
อุ้ย อุ้ยซัน
โอ้โห ขวาล่างแม่งสันอยู่กูไม่ไปแล้ว
อุ้ยก็เกิดขวาล่าง
เฮ้ยไต้หวันมา ชิบหายแล้ว
มึงอยู่ไหนได้ไหม
กูเจอคนเขียวๆมันไล่แดกกูอยู่ ไม่
เฮ้ยเจอท้องฟ้า
ไม่อย่าแบ่งตัวกันโอ้ยกูพิ้วก่อนกูพิ้วกว่านี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ย กูกำลังไปขวาล่างแล้ว อุ้ยอุ้ยซัน ซันแม่งโคตรมหาใหญ่ยักษ์ เบฟอยู่ไหนเบฟ โหเยสจุดโคตรเยอะขวาล่างอ่ะ
เออโคตรเยอะเลย
กูมากินจุดละ
อิ่มเลย
กูเจอปิกาจูอยู่ตรงมุมทำไมครับ อยู่ตรงมุมทำไมครับปิกาจู
มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
เออขวาล่างอ่ะ ปิกาจูแม่งยืนนิ่งกูนี่แดกเลย โคตรอิ่มอ่ะ แต่ตัวแม่งเล็กไงกูเลยได้น้อยนี่ถิ่นกูไอ้ขวาล่างถิ่นกู เดี๋ยวคนใหญ่กว่าแม่งมา <laughs> มันนี่งึดเลย
แม่งวิ่งมาให้กูแดก
กูเจอแอมก๊อตว่ะ แม่งตัวใหญ่กว่ากูแอมก๊อต ไม่นะเพื่อน ไม่นะเพื่อนแอมก๊อตจะฆ่ากูแล้ว เฮ้ยไม่เบฟขอตัวหน่อยจะกินแอมก๊อต เบฟอย่าวิ่งเข้ามาหากูเดี๋ยวกูแดกมึง
จุดแม็กจุดจุดจุด
จะไปไหนอะ
กินจุด
รอกูด้วย เดี๋ยวนี่ของกู
เราต้องใหญ่ไปด้วยกัน
เย่ต้องใหญ่ด้วยกันใช่ไหม ต้องยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน เบฟมึงเห็นในเขียวๆปะมึงวิ่งเข้าไปหามันดิ อุ้ยอุ้ย เบฟเบฟมาขวาล่างดิ
เย่ก็ตัวใหญ่แล้ว
นี่อุ้ยอุ้ยหนีหนีกูเห็นน้ำเงินแล้วกูเฮ้ยหนีหนีเบฟหนีเอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งแบ่งตัวแม่งแบ่งตัว
ตัวแตก ตัวแตก
แม่งแบ่งตัวเอ้ยโอ้โหตัวแม่งใหญ่ว่ะ ตัวหนึ่งแม่งกินในนั่นไปแล้วเหลืองๆเอ้ยยังว่ะแม่งกินไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวกูกินเองไม่ต้องห่วงเฮ้ยก้าวแก๊ก ก้าวแก๊กโอ้โหมันมาหาโอ้โหเว้ย
โอ้โหอาหารทั้งนั้นโอ้ยแม็ก
โอ้โหเว้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยใครวะ ไม่มีชื่อไม่มีนาม
นี่มันฉายาดวงอาทิตย์
สัน ไลตอนเฮ้ยเยสเบฟเบฟเห็นไหมเบฟ เบฟเบฟมึงต้องหลบทางให้กูว่าอะไรเบฟอย่างเงี้ย เบฟเบฟมึงหลบเบฟเบฟหลบเบฟเบฟไอ้เบฟ
โอ้โห
กูขอบ้างกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเดินอันดับแม็ก
กูไม่ไหวแล้ว
แม็กดูอันดับ 10 แม็ก
กูไม่ไหวแล้ว <laughs> อันดับ10 หาย
โอ้อันดับ 10 หายเลยเซ็ง
โดนใครกินไปอ่ะ
ยังไม่โดนคนอื่นแม่งตัวใหญ่กว่า แม็กก็ตายแล้วแม็ก
อ้าวใครกินมึงอะ เมสันนะ เฮ้ยเบฟกูจะโดนแดกแล้ว
กูตายแล้วเย้
กูจะโดนแดกแล้ว
กูโดนอันดับ3กิน
เฮ้ย
โคตรเศร้า
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วคือปุ๊บแบ่งตัวเยสรอดแล้วอย่างน้อยกูก็ยังมีตัวรอดอยู่ อย่างน้อยกูก็ยังมีตัวที่รอดอยู่ กูโคตรภูมิใจเลยควยเบฟ เอ้ย เอ้ยจะกินกูมันยาก เมื่อกี้แม่งโอ้โห ไอ้น้ำเงินแม่งตัวแตก อ้าว ใครเขาวิ่งมาให้กูแดกวะเนี่ย
อันดับหนึ่งนี่แม่งอย่างชิวอ่ะ
<laughs> ยังเดินเล่นเลย
คือแบบไม่มีใครแดกกูได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะฟิวชั่นแล้วเว้ย กูฟิวชั่นแล้วเว้ย กูฟิวชั่นแล้วเว้ย วิ่งเย็ดเย็ด give me pussy ว่ะ
คุยแม่ง
<laughs> เอาเมื่อกี้มึงเหรอ
เออ
เอาโทษ เมื่อกี้กูเห็นมีสามตัวกูเลยปล่อยตัวไปเพราะว่ามันคุ้มดี เว้ยมึงอย่ามาขวางทิศทางการยิงของกูดิ ขอโทษเลยเมื่อกี้กูไม่ตั้งใจ กูเห็นมึงกำลังใกล้ตายกูเลยช่วยมึงเว้ย เลยแบบอย่างน้อยมันก็ตายแล้วมึงก็ขอตายด้วยน้ำมือของเพื่อนใช่ป่ะ เดี๋ยวกูรู้มึงคิดอย่างนี้อยู่
โคตรเศร้า
อ้าวก้าวแก๊กมาหากูทำไมเอ้ยเดี๋ยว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  ตัวกูมันยังไม่ใหญ่พอชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ฮักยัง
นี่ชื่อจีนนั่งอยู่ที่หนึ่งแล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งกอดกู
โหโดมูล โอ้ยโกแล้วกินไปแล้วฮะ เยสอันดับ10แม็ก
เย็ดควยเบ้ว่ะ ควยเบ้ว่า10ว่ะ แต่ก่อนกูต้องไปกินจุดต่อก่อน เชื่อป่ะเดี๋ยวมันจะมีคนตัวใหญ่กว่ากูเว้ยตอนเนี้ย
มี เยสอันดับ9แล้วเฮ้ย
เอ้า ใครเขาโดนแดกไปเรื่อยๆวะน่ะ เฮ้ย
อ๋ออันดับ9อันดับ9
เอ้า
เยสอันดับ8
อยู่ดีกูขึ้นอันดับ8คืออะไรวะ
แม่งแดกกันเอง
เฮ้ยอย่า
อันดับ 9
กูโดนไล่ต้อน เฮ้ยมันในนั่นกันอ่ะเวฟ มันร่วมมือกันอ่ะ
เออ
มันแบบอะไรวะ
แม่งมาปล่อยตัวให้กิน
มันแบ่งตัวไปให้อ่ะเออ
เยสอันดับ 5เว้ย
อันดับห้าวะ อันดับห้าวะ
อยู่ไหนวะ แม็กอยู่ไหนแม็ก
เฮ้ยทำไมกูแดกไอ้นี่ไม่ได้วะ แม่งแดกไม่ได้ตัวแม่งเท่ากันพอดี โคตรสุดเซ็งเลย กูต้องรีบรวมร่างแล้วเพราะว่าตอนนี้
อันตราย
สถานการณ์เคร่งเครียดอันตราย แบ่งตัวเป็นสองตัวนี่ไม่น่าดี แถวนี้พี่คุม
เยสอันดับ 4
แถวนี้พี่คุม
อันดับ 4แม็กไปอยู่ไหนแม็ก
แถวนี้พี่คุมเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยู่ไหนซ้ายล่างอ่ะ
เอออยู่ซ้ายล่าง มิสเตอร์ซันว่ะ
กูโคตรแหลกเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออ เอาดิวะเอาดิวะ สายล่างเว็บสายล่างมาหากูแล้วมึงจะรู้
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วมึงจะรู้ กูเนี่ยของจริงเอ้า เฮ้ยใครมายิงเขียวๆมาโดนกูวะ
อันดับ
ชิบหายแล้ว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  ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอาดิเอาดิ จะกินเขียวๆกูเหรอ
แม็กอยู่ไหนวะแม็ก
จะกินเขียวๆกูเหรอ สายล่างสายล่าง
แม็กมึงอยู่ไหน กูไปแล้วไม่เห็นมีใครเลย กูเจอแต่มูนเนี่ย แม่งตัวเท่าควาย
ต้องฟิวชั่นให้ได้ก่อนตอนเนี้ย เมื่อกี้แม่งมีคนยิงเขียวๆมาใส่ตัวกู
ก็อยู่ซ้ายล่างนะได้ไหม
มึงเดินขึ้นไปข้างบนหน่อยดิ
ตอนนี้มันแตกตัวอยู่ใช่ไหม
ตัวตัวตัวกูแม่งเรียงเป็นอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเริ่
กูชื่อกขอคอ
มกลับมาแล้ว กูโดนเก้าแก๊กยิงไปอะเมื่อกี้ แล้วยังไงเบ๊บ
นี่ไง
มึงเจอกูแล้วเนี่ย ทีเฮซันนี่อะ ทีเฮซันนี่อะ
โหตัวอย่างควาย
ฟิวชั่นดีเยี่ยมมึงฟิวชั่นนานจังวะ เออหิวชิดเหรอหิวชิดเหรอหิวชิดเหรอคิดว่ามึงเป็นใคร คิดว่ามึงเป็นใครคิดว่ามึงเป็นใครมึงเป็นใคร
อันดับสอง อ่านแม่งขึ้นมาอันดับสามแล้ว
เออ คิดว่ามึงเป็นใครอ้าวข้างบนกันอะทำอะไรกันอยู่ข้างบนกันอะ เยสเยสบิชบิชยังไงมันก็โดนกูกินบิช บิช ยังไงมันก็โดนกูกินยังไงมันก็โดนกูกิน
เฮ้ยอันดับสองเฮ้ย ธรรมดา
โวแจ็คเหรอโวแจ็คเอ้ยกินไม่ได้เนี่ยหว่าตัวมันเท่ากัน สายล่างกูคุมไปแบบตอนเนี้ยอยู่สายล่างเดี๋ยวเย็นอันดับสองว่ะ เย็ดเย็ด
อ้าวโดนโกเขา
อ้าวโดนโกแซงไม่เป็นไรหรอกคนไทยด้วยกัน สามัคคีนะคนไทยสามัคคีกัน
เฮ้ยเจอมึงแล้วไหมช่วยหน่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว กูแม่งของจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นมูลกูเห็นมูลไม่ไหวแล้ว กูหิวมูลมากตอนนี้
อยากแดกพระจันทร์
เออเออ พอแล้วเดี๋ยวกูตัวแตกไม่เอานี่ไง
เฮ้ยมูลตัวแตก
มา ปล่อยเข้าไปเถอะ กูรอกูฟิวชั่นก่อน กูรอกูฟิวชั่นก่อน อ้าวมันตัวแตกอยู่แล้ว มึงขยันตัวแตกจังวะ
มึงต้องไป มึงต้องไปตรงซ้ายๆอ่ะ ชิดมุม
มึงขยันกันตัวแตกจังวะเนี่ยไอ้พวกนี้
<laughs> มีคนชื่อโดตาทูด้วยไอ้เหี้ย
ควยเบฟว่ะ ควยเบฟอันดับสามว่ะ ไม่น่าเชื่อว่าชื่อเราๆอย่างนี้มันจะขึ้นอันดับสามได้ ไงเบฟไง
มันชื่อในตำนาน
มึงต้องจดจำชื่อนี้เอาไว้เว้ยก็ขอคองอเนี่ย เฮ้ยจะกินเพื่อนกูก่อนจะกินเอ้ยเอ้ยโอ้ไม่เอาไม่เอาเบฟไม่เอา เบฟมาอยู่ห่างกูไว้เลยตอนเนี้ยกูฟิวชั่นละ
ซันมา
กูจะฟิวชั่นละ
ซัน น่าสงสารซันเขา
ฟิวชั่นละ เฮ้ยทำไมด็อกยืนนิ่ง ตัวเล็กกูก็กินนั่นอ้าวซันได้ข่าวว่าตอนเมื่อก่อนนายกินเราใช่ไหม ขอไล่ฆ่าซันหน่อยเหอะกูเอ้ย เขียวเขียวเขียวแม่งเยอะว่ะเบฟ กูคุมเลนซ้ายดีกว่า กูไปที่อื่นไม่ได้แล้วว่ะเบฟ
กูตายแล้วแม็ก
กูตัวใหญ่เกินอ่ะ อ้าวมันทำอะไรตาย
อ้าวเกิดซ้ายล่างว่ะ
อย่าวิ่งมาหากูแล้วกัน เฮ้ยเยสกูเจอใครก็ไม่รู้ แดกมั่งเลยแล้วกัน งำ
เธอแม็กเลยตัวแรกแต่กูวิ่งให้ฟิวชั่นกับมึง
<laughs> กูเจอมังกร กูเจอมังกร มังกรจ้า ทำไมน้อง ดูหน้าหม่ำจังเลย
มึงตายที่จบแล้วแม็ก
กูจะตามว่ากูแบ่งตัวนี่แหละ กูต้องไม่ค่อยแบ่งตัวเว้ย เดี๋ยวกูรอฟิวชั่นก่อน111แม่งตัวใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ยกูตัวใหญ่ขึ้นตั้งเยอะแล้วแม่งยังตามแม่งไม่ทันเลย โอ้ยน่าสงสารไต้หวันเขานะครับเขาโดนกูไล่ต้อนเลยไต้หวันเนี่ยแม่งออกไปไม่ได้อะ แล้วตัวแม่งเล็กเลยนะ อ้าวไต้หวัน
เฮ้ย
ไต้หวัน
ดูอันดับ10เดี๋ยวดูอันดับ10
มึงต้องตายแล้วแหละแดกแม่งใครวะ เยสแดกแม่งวะ
แล้วผมเจอโกอ่ะ
เยสโกอันดับหนึ่งว่ะไปกินใครมาวะน่ะ
โอ้ แม่งมี5ลูก
ใคร
โกมี5ลูกครับผม
เออแต่มันมีโอกาสโดนกินเยอะนะห้าลูกอะ แค่สองลูกแม่งก็มีโอกาสโดนกินแล้ว
โอ้คน ไอ้สันแม่งขึ้นเร็วอ่ะ
สันแม่งตัวแตกอยู่เนี่ย
เออกูไล่แดกอยู่
มึงชื่ออะไร
ด้วย แล้วกูก็เห็นโอ้โห111
เดี๋ยว 111โอ้โหเนี่ยนะ111ตัวใหญ่จังวะ
ตัวโคตรใหญ่
มันใหญ่กว่ากูตั้งหลายเท่าวะน่ะฟรีเซ็กฟรีเซ็ก ฟรีเซ็ก
เหยียดฟรี
ฟรีเซ็กฟรีเซ็กเอ้ยกูกินซันไม่ได้ว่ะตัวแม่งเท่ากัน เฮ้ยโคตรสุดเซ็ง
เท่ากันยังไงเว้ยห่างกันตั้ง2-3อันดับ
ไม่กูแยกเป็นสองตัวไง เมื่อกี้กูกินได้แต่ว่าซันมันกินตัวก่อนหน้านี้ไปกูเลยกินไม่ได้ แบ่งเป็นสองตัวแล้วตัวมัน ขนาดมันแบบ ต่างกันยังไม่เยอะไงมันก็เลยยังกินกันไม่ได้
ต้องคุณโก ขนาดแม่งแยกเป็น5ตัวแม่งโอ้โหตัวเท่าควาย
เฮ้ยชิบหายแล้วกูเจอนาซี กูเจอนาซี แล้วตัวกูแบ่งเป็น 2ตัว
นาซีนี่ อันดับสี่
เออแล้วกูอันดับ3ไงของอ
พักก่อน
ของอ ชิบหายแล้วเบฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กูนี่กินสบายเลย
เฮ้ยนาซีมาไหม
ชิบหายแล้วว่ะเบฟ เบฟยังจะวิ่งเข้าหากูทำไมวะ
ไม่ต้อง
กูต้องฟิวชั่นให้ได้ไวที่สุด
แม็กแม็กแม็กไอ้เฮียนี่จะแดกกู
นาซีอย่า เกมแดกจุด
ฟรีเซ็ก ฟรีเซ็ก
<laughs> ฟีเซ็ก กูกินไปฟีเซ็กอะ เดี๋ยวรอฟิวชั่นก่อนนาซีเดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยแหลกว่ะโอ้โหค้างเลยอะ
เออกระตุกมาก
เจอคนชื่อดิกเลยอะ เจอคนชื่อดิกด้วย
โอ้เซิร์ฟนี้แม่งเน่าอ่ะ
ดิกเฮ้ยฟิวชั่นกันเร็วๆดิ เนี่ยเดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ตัวใหญ่แล้วเฮ้ย
ปึ๊บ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 ดูการฟิวชั่นยุบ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 
เวสแม็ก อันดับสองแม็ก
ยุบยุบ อุ้ยยุบฟิวชั่นดีวะฟิวชั่นดีวะนิดเดียวเอ้ยเย็ดมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย ของมันลังเว้ย จะวิ่งเข้ามาหาเว้ย
แม็กก็อยู่ข้างๆมึง เฮ้ยกูค้างว่ะ
จบแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยโกมึงตัวใหญ่ อยู่ดีแม่งก็ขึ้นอันดับหนึ่งกูงงกับแม่งเนี่ย Fuck me up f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 uck me up
แม่งชื่อแต่ละคนแม่ง
ตัวใหญ่แม่งกินไม่ได้แม่งต้องอย่างนี้ไว้เบบมันต้องอย่างนี้
โคตรสร้างสรรค์
ใช่ไหม
อันดับสองอะ
ใช่ไหมเบบ
Give me pussy
Give me pussy
ชื่อแต่ละคนมึง
เฮ้ยอันดับหนึ่งว่ะอันดับหนึ่งว่ะเอ้าอันดับสองแล้ว สงสัยโกมันมีคนช่วยมั้ง โกมีคนช่วยชัวร์เลยโกอ่ะมึงเชื่อกูปะ
กูก็มาแม่งมีโกวีสองเลย
โกมัน
เฮ้ยอันดับหนึ่งเว้ยแม็ก
อยู่ๆมันก็ใหญ่ว่ะ เอออันดับหนึ่งเห็นอยู่
อันดับหนึ่งแม็ก
กูเจอ8 channel ด้วย 8 CH เนี่ย ไม่ไหวแล้วกูหิว 8 CH มากตอนเนี้ย กูอยากแบ่งตัวไปกินนะแต่ว่าเดี๋ยวตัวมันจะเล็กไปกว่านี้ ไม่คุ้มไม่คุ้ม ไม่เสี่ยงดีกว่า
อุ้ย8 CH no
มึงเห็นตัวเล็กเมื่อกี้ปะแม่งวิ่งผ่านตัวกูไปเลย แม่ง
โคตรผิว
โคตรสุดเซ็งอะ นิดเดียวก็กินได้ละ Motherfucker วะ Can't touch me Can't touch me ไม่น่าเชื่อเนี่ยว่าควยเบฟจะมาได้ขนาดเนี้ยใช่ไหมเบฟควยเบฟนะ
เฮ้ยโกแม่
ควยเบฟ
งขึ้นที่หนึ่งเลย
โกแม่งมีคนช่วยแน่เลย ชัวร์เอ้ยกูเห็นซัน ซันช้าได้ยินไม่ว่าเสียงใคร ซัน ซัน เดี๋ยวเดี๋ยวฟิวชั่นก่อน <laughs> เมื่อกี้แม่งขึ้น1 2 1 2 1 2เออแต่ข้าไม่ได้กินจุดเลยนะ มวยเดินเล่นอยู่ เฮ้ยกูเจอไอ้1 1 1 1 1ว่ะ1 1 1ว่ะเธอกูกินไอ้1 1 1ได้นี่กูนี่อันดับหนึ่งเลยอะ ใช่ไหม
กินโกเลยอ่ะ
โอ้ กูเห็นซันเว้ย กูอยากกินซันมากเลยซันแม่งอันดับห้า โอ้โหแต่เขียวๆแม่งเยอะอะตรงเนี้ย แบ่งตัวทีนี่มันตัวแตกแน่เลยว่ะ กูกำลังจะไปเลนอื่นละกูเบื่อเลนนี้ละ
กูกำลังไปซ้ายเนี่ย
กูหาเอ้ยกูเจอโก กูแดกโกแม่งเลยกูแดกโกแม่งเลย โก โก เคยเห็นควยเบฟไหมโก เคยเห็นควยเบฟไหมโก
<laughs>
ควยเบฟใหญ่นะโก โกโกโกแม่งวิ่งหนีกูเลย เฮ้ยชิบหายแล้วโกมันจะฟิวชั่นแล้วเฮ้ยทำไม111ไม่ขึ้นที่หนึ่งแล้ววะ
ไม่แดกใครมา
เออเบฟ คนส่วนใหญ่ที่แบบมันกำลังขึ้นอันดับมาเพิ่งขึ้นอันดับมาใหม่ๆนะเว้ยมันแปลว่าคนนั้นกำลังตัวแตกอยู่ กำลังแบ่งเป็นสองตัว เพราะว่าตัวใหญ่มันกินชาวบ้านไม่ได้หรอกมันกินไม่ทันมันต้องแบ่งตัวไปกิน
ไม่รู้ว่าก็ตัวใหญ่แล้ว
เยส
ใหญ่มากๆด้วย
นี่ไง111แม่งแบ่งตัว เฮ้ย111 111เมาหาย แหลกอะเบฟ แม่ง อยู่อันดับสามแล้วว่ะ
แต่ว่าคน อื่นก็น่าจะแหลกเหมือนกัน
อุ้ยด็อกเอ้าเมื่อกี้ด็อกแม่งเพิ่งเกิดแล้วแม่งก็วิ่งมาหากูเฉยเลย
ฟักยูว่าฟักยู
สีม่วงใช่ปะ
เอ้ยก็เจอ ด็อกเกิดว่ะ
เมื่อกี้ด็อกแม่งก็เพิ่งเกิดแล้วแม่งก็วิ่งเข้ามาหากู
แม่งเกิดตรงหน้ากูเลย
แม่งเกิดแล้วแม่งก็วิ่งเข้าใส่กู
กูทนไม่ไหวกูวิ่งเข้าไปหาละ เย้อันดับ10เว้ย
Delicious เย้ก่อคองอันดับ10แล้วว่ะ
ธรรมดา
กูอันดับสองแล้วเมื่อกี้กูกินคนได้ กูนำหน้าโกแล้วเว้ยเฮ้ยกูเจอคนอันดับแปด เจอคนอันดับแปด ชื่อจีนด้วย
Fake no fake no fake
อืม อ้าวจุดแดงๆใครวะเนี่ย งับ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  เฮ้ย ทำไมตัวมันเล็กลงวะ กิฟมีพุซี่เหรอ
กูหรอ
เฮ้ยทำไมตัวมันเล็กลงวะ แม่งเป็นอันดับ7แล้ว อ๋อมันแบ่งตัวเพื่อให้เคลื่อนที่เร็วขึ้นนี่หว่า ไง เจอควยเบฟซะหน่อย
เล่น เล่นอย่างมีหลักการ
ควยเบฟ เบฟเบฟมึงอยู่ไหนเนี่ยด้านซ้ายด้านขวา
ก็เจออันดับ10ว่ะ
เฮ้ย อันดับ6ตัวแตก อันดับ6ตัวแตกเบฟ
อุ้ย นาซี
แม่งชนเขียวๆแต่กูไม่กล้าเข้าไปว่ะเขียวๆแม่งเยอะเดี๋ยวกูตัวแตกคนนึง ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง แต่กูกินทีนี้ไม่ไหวแล้วเบฟหิวมากไม่เอาดีกว่า โอ้โหอันดับ5แม่งชื่อแม่งจะยาวไปไหนวะเนี่ย เห็นแล้วแม่งโคตรน่ารำคาญ
เออชื่อแม่งโคตรยาวเลย
<laughs> ชื่อแม่งยาวมากๆเออ เขียวมันเยอะว่ะเขียวแม่งเยอะว่ะเบฟ
แล้วแม่งแบบโต โตภาษาจริง
กูแม่งโคตรสุดเซ็ง มึงคิดว่ามึงรวมร่างจะใหญ่กว่ากูเหรอ
เอ้ยกูค้าง แม็กกูโดนสันไล่แล้ว
ฮะ ฮะ ซันนะ
สัน
อันดับ4อะนะ
เออ แม่งหิว
ไอ้แดงๆนี่ใครวะเนี่ย อันดับ5ตราบใดที่อันดับกูยังอยู่อันดับ2พวกมึงก็ยังแดกกูไม่ได้หรอกเอาโหเอาโหเอาโห
แบบเลยที่ กูกำลังวิ่ง
<coughs> อยู่ดีก็มีคนเข้ามาให้กูกินเฉย
โกมึงมาทำไมโก โอ้โหนี่แม่งจุดรวมอันดับเลยรวมอันดับเต็มเลย
ขวาล่างเนี่ยขวาล่างเนี่ยจุดรวมอันดับเลย ไม่ใช่นี่หว่า
ขวาบอล ขวาบอลเนี่ยเต็มเลย
ตอนนี้กูกำลังได้ไล่กินอันดับ6อยู่ ไม่ได้ ถ้าเกิดแยกตัวมันจะเล็กลง
กูอันดับ 9ไอ้
ถ้าเกิดไอ้นี่ไม่แยกแม็กก็จะไม่แยก อุ้ยอุ้ย เฮ้ยโอ้โห111มากูนี่วิ่งหนีเลยเฮ้ยถ้าเกิด111มันกินอันดับ เฮ้ยถ้าเกิด11เฮ้ยตัวแตกนั่นไงนั่นไงตัวแตกเฮ้ยตุ๊บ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  ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
111 มา
เฮ้ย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 เดี๋ยวตัวแตกไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตัวแตกเฮ้ยเบลกูโดนกินแล้วกูโดนกินแล้วเฮ้ยโก โก อ้าว อ้าวตัวแตกนี่ก็สวยดีครับ เฮ้ยโกโกตัวแตกไหมนะโก โกตัวมึงแตกไหมโก โก
โกตัวแตกอ่ะ
ยัง กำลังดูอยู่ โอ้ยจบแล้วไอ้แดง ไอ้แดงมึงโดนกูเขมือบแน่ไอ้แดง นั่นกูปล่อยตัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บอ้าวตัวแตกแล้วไงครับตัวแตกแล้วไงครับ
อ้าวกูก็ตาย
อู
มึงแดก้กูไหม
เอาโดน กูตั้งใจไว้เมื่อกี้
<laughs>
ตัวแตกต้องยืนชิดๆกันหน่อยชิดๆกันหน่อย
ทั้งแม่งนะ
ชิดๆกันหน่อยชิดๆกันหน่อย
เดี๋ยวกูวิ่งไป ให้มึงแดกเลย
ชิดๆกันหน่อย อะไรครับ อะไรครับคุณอยากมากินผมอะครับ คุณต้องข้ามศพคนตัวใหญ่ผมไปก่อน
กูไปแล้วแม็ก แม่งกูวิ่งอยู่ดีใช่ไหมแม่งพุ่งมาแฟลต
กิน <laughs>
เรียบร้อย
เอ้าก็เมื่อกี้มัน จุดหายากนะเว้ยที่แบบตัวแม่งแตกแล้วแบบต้องรีบกินไง เพื่อเร่งอันดับใช่ป่ะ
อันดับห้า
อันนี้เขาต้องยืนเฉยๆก่อนเว้ย
อันดับเก้ากูแม็ก
โทษโทษ เฮ้ยกูเพิ่งกินอันดับ6ไปเมื่อกี้เองนะ โกมึง โอ้ จบแล้วโก อ่า เออยังไง ควยเบฟควยเบฟควยเบฟมันใหญ่
แม็กมันอยู่ไหนแม็ก
อยู่ขวาล่าง
โอเคไปเดี๋ยวกูไปให้มันฟิวชั่น
เยส อู่แย่
ไปแล้วหิวข้าว
ชี ฮะมึงจะไปไหนเป็นจะไปแดกข้าวแล้วเหรอ
กลับบ้านแล้ว
รีบเหรอเฮ้ยเจอโกว่ะเจอโกว่ะ
เออหมดเวลาแล้ว
กูต้องกินโกแล้วจังหวะเนี้ยใช่ไหม ต้องกินโกแล้วจังหวะเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้ว
เฮ้ยกูเจอโก กูโดนแดด
ไม่ได้กินกินไม่ได้ตัวเท่ากัน
กูไปแล้วแม็กลาก่อน
เบฟมึงจะทิ้งกูไว้คนเดียวเหรอ
เฮ้ยปาร์เกอร์อยู่แม่งกลัว
ปักเกอร์มึงพูดอะไรหน่อยดีปักเกอร์
จุด
เออดีมาก
ก็นึกว่าแม่งไม่อยู่นะปาร์เกอร์
กูโดนที่สองไล่แดกอะ ที่สองมันจะไล่แดกกูอะ แต่ตัวนี้มันแดกกูไม่ได้หรอกเพราะว่า ตัวมันใหญ่เท่ากัน แต่ตัวข้างบนเนี่ยไม่แน่ เนี่ย
ไปได้ลาก่อน